คนไทยและทุกคนมีสิทธิ์แถมใช้สิทธิ์และได้ง่ายกว่าเดิม
เจ๊ปุยนุ่นจ๋า
จ้า
เอาราดหน้าไร้เส้นนะจ๊ะ ใส่ผักเยอะๆ ช่วงนี้ฉันไดเอทจ้ะ
โอ้เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดนั่งรอเลย
จ้า น้าบุญช่วย นั่งนับอะไรอยู่จ๊ะ
โอ้โห นี่ผลิตภัณฑ์ใหม่ เย็นฉ่ำเย็นฉ่ำ
มันคืออะไรอะจ๊ะ
ลูกน้ำออร์แกนิก นี่ freeze แล้วหมดปัญหา โดยเฉพาะปัญหาไข้เลือดออกนี่
ก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะจ๊ะนะบุญช่วย
มาแล้วจ้าราดหน้าไร้เส้นเป็นไงหน้าตาผักเผือกดูโครมครามไหมเนี่ยผักเพียบ
โอ้โห ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
น่าทานมาก
เอออ่ะกิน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  เออเดี๋ยวเอาน้ำมาให้
ๆ อุ๊ย เจ๊รัดอะไรที่พุงเยอะแยะเนี่ย
เจ๊ก็อยากจะเอวกิ่วมั่งละสิ
โอ้
นี่ เอวเนี่ยนะลดไปแล้ว1 นิ้วเลยนะหวานใจ
นิ้วหนึ่งเลยเหรอจ๊ะ
เออ
โอ้โห
นี่ตอนนี้นี่นะใครๆเนี่ยคะเขาก็หาวิธีที่แบบว่าลดเอวลดพุงนะเพื่อจะชิงเงินรางวัลเงินสด 20,000 บาทนี่นะเจ๊ก็จะเอาเหมือนกันนี่ แล้วดูเด็ เจ๊ดูสู้ไปนิดนึงปะ ฮะ
นิดนึงอะนิดนึง
โอ้
เจ๊ไดเอทเหรอ
เฮ้ยเจ๊นี่ทั้งไดเอทไดอดเลยจะบอกให้ทุกอย่าง
โอ้เจ๊ เดี๋ยวก่อน ไดเอทก็พออย่าถึงกับต้องไดอดเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงเอานะเจ๊ฉันเป็นห่วง
เหรอ
คนเราเนี่ยง่ายๆเลยนะจ๊ะ แค่รู้จักปรับวิธีการกิน แล้วก็จำกัดปริมาณอาหารในแต่ละมื้อให้เหมาะสมกับกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวัน หาเวลาออกกำลังกายบ้าง แล้วก็ทำที่ฉันพูดเนี่ย ฝึกให้เป็นนิสัย แค่นี้ก็ปลอดภัยไร้โรคไร้พุงแล้วละจ้ะ
อ้ายพุงแฟบ
ไอ้นี่ดีกว่า3 เวลาหลังอาหาร
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษห้าให้ห้าให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
โอ้
พอแล้ว
สวัสดีครับเจ๊อ้าวสวัสดีครับคุณหวานใจ
สวัสดีค่ะ
ครับสมชายวันนี้ไม่ไปออกวินเหรอ
โอ้โหคนเรามันก็ต้องมีจุดพักผ่อนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพสักหนึ่งวันจะเป็นไรไป
ให้
อะไรสลัดอะไรแก้วเหรอ
<laughs> ลูกน้ำออร์แกนิก
โอ้โห จะบ้าไงนะ เจ๊ ผัดผักรวมมิตรราดข้าวเอาข้าวทัพพีเดียวนะไม่ใส่กระเทียมไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่เนื้อสัตว์ไม่ใส่
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินไม่ทำให้ถ้าอยากกินไปทำเองนู่นไปเลยรำคาญ
อ้าว
<laughs> ไม่ใส่ใจด้วยไป
ไปเลยพ้น
โอเคโอเคเดี๋ยวไปทำเองก็ได้ไปผัดเองก็ได้
ทำเอง
เออ
เผื่อว่าเงินรางวัล20,000จะเป็นของสมชาย
ว้า
หลบไปเลยเจ๊หลบไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย สมชาย
อะไร
โอ้โห
คนเราเนี่ย 20,000
นี่แกแน่ใจเหรอฮะนี่แกแน่ใจเหรอว่า20,000 บาทจะเป็นของแกเนี่ย
สมชายฝันลมแรงๆหรือเปล่า
โอ้โห
ฝันลมแรงๆหรือเปล่า
อย่างนี้มันก็ยอมแพ้กันไม่ได้ละครับนี่เป็นไงครับนี่ไง
ดูมันดูมัน
นี่ไง
ดูมัน ดูมัน
เป็นไงเป็นไง
โอ้จะช่วยยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเล่นไปด้วยเดี๋ยวผัดไปด้วยคอยดู
ผัดข้าวไปด้วยเอาผัดข้าวไปด้วยเอา
เอ้า
อ้าว
กิ่งแก้วทำไมรีบเก็บของล่ะอีกตั้ง10 กว่านาทีนะกว่าจะลงเวรอ่ะ
ก็เก็บเอาไว้ก่อนน่ะ พอดีนัดกับที่บ้านเอาไว้ ว่าจะไปชมรมคนไร้พุงน่ะ
หุ่นแบบนี้เนี่ยเหรอจะลดพุงอีกเหรอเนี่ย แหมอย่าบอกนะว่าจะลดพุงเพื่อพิชิตเงินรางวัล20,000 บาทอะ
ก็ใช่น่ะสิ งั้นฉันรีบไปก่อนนะ
เอ้า แล้วนี่กิ่งแก้วเขารีบไปไหนอะครับ
ก็จะไปที่ชมรมคนไร้พุงนะสิคะ ก็โครงการลดพุงพิชิตเงิน 20,000 บาทของท่านนายกเนี่ยตอนนี้ชาวบ้านกำลังแตกตื่นแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็มุ่งมั่นที่จะลดพุงกันใหญ่เลยล่ะค่ะ
โอ้อย่างนี้ก็เยี่ยมไปเลยสิครับที่โครงการนี้ทำให้ชาวบ้านโคกอีลอยเนี่ยหันมาสนใจใส่ใจในสุขภาพกันได้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูง
กลัวจะไม่เป็นอย่างนั้นนะสิคะกลัวว่าต่อไปถ้าสมมติเราไม่มีเงินรางวัลมาล่อเนี่ยชาวบ้านก็จะเลิกออกกำลังกายกัน
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับผมว่านะครับรางวัลที่ดีที่สุดก็คือการมีสุขภาพที่แข็งแรงอย่าลืมว่าสุขภาพดีเนี่ยไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง
เข้าใจแล้วค่ะสุขภาพดีปลอดภัยไร้โรค ถ้าอย่างนั้นวันนี้เนี่ย เราไปที่ชมรมคนไร้พุงกันดีไหมคะ
ดีเลยครับเพราะผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองตอนนี้ชักบวมๆไปสักนิดแล้ว
<laughs> ค่ะ
1330 สายด่วนเบอร์เดิมนะ1330 คนไทยและทุกคน